สงฆ์จ้ะหนูมาตามหาแฟน
เขาจะตามเราได้ไหมเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นแล้วนิมนต์หลวงพี่ลงไปข้างล่างด้วยนะจ๊ะ
อ้าว นิมนต์พระลงข้างล่างซะแล้วอ่ะ
หนูมาตามหาแฟนจ้ะนี่มันคือเรื่องใหญ่มาก ถ้าไม่งั้นหนูจะโทรฟ้องหนุ่มกรรชัยแล้วนะจ๊ะ อย่าให้หนูอัดคลิปไปหาทนายอัจฉริยะเดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่
โอ้ กูไม่อยากออกรายการโหนก็สวยแล้ว
ไป ไปคนละทางสองทางเลย
นี่เดี๋ยวนี้พระปลอมเยอะจ้ะ
กูต้อง
ดูก็รู้แล้วพระที่ไหนหน้าดำขนาดนั้น
ทาครีมไม่ได้นี่
ตรงไหนนะ
โลกนี้ไม่มีอะไรแน่
อันนั้นเขาจะแต่งเขาจะบวชแล้วน่ะ
แต่เรื่อยไป
นี่เขาเล่นเรื่องไหนของเขาเนี่ย
อย่างยากไร้ โอเค โอเคโอเคแล้วโอเคอันนี้เจอแล้ว
ทำไม
ฮะ
เห็นแฟนแล้วจะหนีบวชเลยได้ไง มานี่
ฮะ
มานี่ ยังอีกยัง เดี๋ยวนี้พูดอะไรไม่ฟังเลยใช่ไหมฮะ
สวยแล้วไทยวัน
แน่จริงตีเลย แน่จริงตี
เฮ้ยเฮ้ย
แน่จริงตีเลย
ไอ้ห่านี่อะไรอย่างงี้เหรอเออใช้ได้ไอ้ห่าเฮ้ย
เออ
ตีไม่ได้เลยเดี๋ยวเขาไม่จ่ายค่าตัว
ดูนี่แม่ใกล้หมดเยอะตีหนึ่งอ่ะ
ขึ้นมา
โอ้เอาโอ้ยกูนี่กูตีไม่ดูกีตาร์เลยกู
นี่คิดตั้งแต่หักค่าตัวเลย
ยังไงฮะ
อะไร
แหม สัญญาไว้ดิบดีว่าจะไม่มีคนอื่นนี่หนีมาแต่งงานใช่ไหม
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ว่าจะมีคนอื่นอะไร
ไม่ใช่ได้ไง
แต่แค่ว่า นี่ก็ยอดดวงใจ แต่อันเนี้ยคือหัวใจของฉัน ฉันได้เจอ และฉันไม่คิดว่าเรื่องราวมันจะเกิดขนาดนี้
ทำไม
ยังไงพ่อมันสิงเขาไม่ได้ชอบฉัน ฉันคิดว่ามันคงไม่ถึงนี้ เดี๋ยวเราไปคุยที่บ้านก็ได้ไม่คุยได้เลย
นี่ลนลานไปหมดแล้วลิ้นพันไปหมดแล้ว
ไม่ใช่ เราไปคุยที่บ้านก็ได้
ฉันไม่กลับ ไหนแต่งงานกับใครขอดูหน่อยสิเจ้าสาวอยู่ไหน
เจ้าสาว
เนี่ย
ลิเกคณะนี้จ้องจะจับผิดอย่างเดียวเลยนะ
ฟังพี่นะ
ทำไม
กลับไปคุยที่บ้าน
ฉันไม่กลับฉันอยากรู้นี่อย่าบอกนะว่าแต่งงานกับองค์หญิง
พี่
ถวายบังคมด้วยนะคะองค์หญิง
โอ้
นี่อะไรล่ะ
ใครเข้ามา
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
คือว่าหม่อมฉัน